สงสัยใช่ไหม ว่าไปโดนอะไรมา เมื่อคืน ไปกินเหล้ามา ตอนกลับบ้าน หมาที่ไหนไม่รู้แม่งกระโดดตัดหน้า หลบหมา ไปเจอ10 ล้อ เห็นไหม หลักฐาน แต่โชคยังดี ที่ไม่เป็นอะไร เหลือตั้งครึ่งขวด เรียนดีกว่า
เอามึงไปโดนอะไรมาวะ
หมาตัดหน้า
โหดทั้ง
โหด จริง
สุดยอด
จะชนหมาแม่งแล้ว
ทำได้ไงเนี่ย ไม่น่าเชื่อ
กันบ้านอะไรบ้างนี่
เนี่ยไอ้นั่นนันชีวาน อาจารย์เพิ่งสั่งเลยนี่ทำไมไม่มาเรียนวะ
ขอเล่าหน่อย
แม่ลอกได้ปะ ทำเองมั่งดิ อาจารย์รู้เรื่อง <laughs> เมื่อกี้หมายังตัดหน้าอยู่เลย
ไม่มีต้องซื้อ
<laughs> แน่แน่แน่ นี่
อ่านไม่เห็นรู้เรื่องเลย ไม่ทำเลย กินนมดีกว่า
ไปกินนมโชคดี เอาให้หนุกนะ
ตั้งมาจากไหนวะ เหล้านอกจากจะทำให้คุณขาดสติแล้วยังทำให้คนอื่นเดือดร้อนอีกด้วย ถ้าไม่อยากเป็นเหมือนผม เลิกซะเถอะครับ